ดีใจอ่ะ ดีใจที่พี่ๆร่วมเดินทางมาด้วยกันด้วย ยังไงก็ฝากเพลงของทุกๆคนด้วยนะครับ ทุกคนมีเพลงที่จะปล่อย ที่เห็นเป็นหลักๆก็มีเพลงน้องไข่มุกด้วยนะ ยังไงก็ฝากพวกเราชาวบ้านสิงห์ทุกคนด้วยนะ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วทุกคนคอยรดน้ำพรวนดินให้กัน มันเป็นอะไรที่แฮปปี้ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ ที่ได้เห็นหรือได้ชมหรือได้อ่าน พรุ่งนี้ปั่นต่อขอบคุณครับพักผ่อนด้วยนะ ขอบคุณพี่ดีไซน์นะ
เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย ลดลดความน่ารักลงมานิดนึง <laughs> ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางขอบคุณครับ
แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย
อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นดีใจขอบคุณนะครับ แม่อายุน่าสิบห้าสิบมานั่งปั่นวิวให้ขอบคุณแม่มากครับ
มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตา
พี่ตัน ชัยภูมิส่งมาหมุนขอบคุณครับ
เป็นฉันกระวนกระวายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารัก
ขอบคุณพี่นุ่นนะครับ
ให้หมด
แป้งเปิดพี่แป้งเปิดขอบคุณครับ พรุ่งนี้ปั่นต่อสองล้านโอ้ขอบคุณครับ
มันเสียอาการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
โอ้ขอบคุณทางจากทริปพี่แมนนะครับ วันนี้มาให้หายคิดถึงเฉยๆมากล่าวขอบคุณพี่ๆทุกคน น้องปายจะเห็นคอมเมนต์ไหมเห็นนะ เสียอาการตั้งแต่เช้าเลยขอบคุณครับ อันนี้ ผู้กำกับก็จะเป็นพี่นิกกับพี่แต้วส่วนตากล้องก็จะเป็น มีพี่พี่ พี่ พี่
เธอรู้ไหม ว่าใจฉันมันเจียน
มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่อยู่ทำงาน มีพี่คนหนึ่งเข้าเข้ามาใหม่แล้วก็มีน้อยหนุ่ง แล้วก็เบื้องหลังก็จะมีพี่วูดดี้ มีวูดดี้มี พี่อู กองนั้นไปไปคนไม่เยอะ ขอบคุณมากๆครับ
มันไม่ดี รู้
ทำได้ทุกอย่าง
ตาเธอที
ครั้งแรกที่ฟังเพลงให้นักร้องที่ชื่นชอบขอบคุณครับสวัสดีพี่จ้าจ๋านะครับขอบคุณนะครับ เมื่อวานเมื่อกี้ผมไปแอบดูอยู่เปิดเพลงด้วยขอบคุณนะ ขอบคุณคุณอายด้วย ไม่เคยปั่น เพลงให้ให้ใครเลยขอบคุณนะขอบคุณที่ช่วยปั่น
ทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
เสียกันทุกทีที่ฉันได้พบ เบื้องหลังคือเบื้องหลังคือสุดยอดมากการเขียนแต่ละอย่างที่แรกผมขัด ผมขัดพี่อยู่ว่า ให้ผมตื่นมาแบบ สะดุ้งตื่นมาใช่ไหมข้อสุดท้าย ที่แบบว่า เหมือนเราแอบชอบเขาอะไรแบบนี้ตอนเขาอธิบายมาผมไปก็ถามว่าสลับกันได้ไหมครับให้นุกเป็นคนเสียอาการได้ไหม อะไรแบบนี้แต่เขาบอกว่า เอ้ยไม่ได้เองต้องเป็นคนเสียอาการนี่คือ signature ของเพลงเพลงที่พี่แต่งมา ดีใจที่ได้อยู่ทุกช่วงเวลาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน ที่อยู่ทุกช่วงเวลาในของผมนี่คือเรามาฉลองที่ ที่โต๊ะที่ไปเคยทำงานนะแต่เก้าอี้มันเขาเปลี่ยนใหม่แล้วไงมันเป็นโต๊ะพี่โอ ช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นพนักงาน ทำงานอยู่ตรงนี้ จนมาถึงทุกวันนี้ทุกอย่างมันมีเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงมากถือว่าหนึ่งเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ โคตรท้าทายในชีวิตปายเลย ว่าเรียนเรียนจบสี่ปีมันท้าทายมากแล้วการทำตรงนี้มันท้าทายมากกว่า ท้ายมากกว่า ขอบคุณค่ะท้ายมากกว่า ขอบคุณครับผมของรางวัลทุกๆอย่างขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่เอด้วยนะ แล้วผมก็จะ อ่ะถ้าว่าผมมันแย่ผมจะทำให้คุณดูใหม่ แต่รอก่อน เพราะว่า รอบที่แล้วที่มันมันพลาดมันพลาดเพราะว่าก้าวกระโดดเกินไปมันเป็นความสะเพร่าของผมเอง คือว่า เพลงแบบนี้มันต้องวักอ่ะแล้วก็ลองดูครับพี่นะ พี่นัทพี่นัทก็อ้าวลองเลย ทุกครั้งที่ฝึกร้องผมว้ากตลอดวันนั้นผมว้ากทุกวันผมเจอหน้าใครผมก็ว้ากใส่เขา ว้ากเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปเวทีไงเวลาว้ากเราพ่นออกเวลา ไปว้ากกับนุกแบบนี้มันพ่นออกตลอดเลย พ่นออกไปแล้วคราวนี้พอมาว้ากที่ save เสียงจริงๆพี่แนบสอนว่าไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แบบนั้นทำให้เสียงพังต้องว้ากเข้ามาว้ากเข้ามา มันก็จะเป็นแบบติดติดขัดขัดๆล่ะแล้วช่วงนั้นคือ ก่อนขึ้นเวทีคือผมว้ากตลอดเลยนะพอคราวนี้ มันตอนนั้นมันดึกไง เสียงที่ผมว้ากมาทั้งวันมันว้ากได้อยู่แล้วพอมาจริงๆเสียงตอนนั้นมันหมดทีนี้ ผมก็เลยโอ๊ย นิดเดียวอ่ะ
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารักเธอ
ปายแทนตัวเองว่าปายแทนผมไหมอ้าว ลองดู อ่ะ ปายก็ ปายก็ผ่านมา ก็เออ ที่แรก คือถามว่ามันเป็นข้อบกพร่องไหมมันก็เป็นข้อบกพร่องในในของปายอะ ก็คืออ้าวทีแรกว้ากมันว้ากไม่ออกใช่ไหมแล้วทีหลังๆมาถึงว้ากมาออกปายก็ อ้าวว้ากแรกไม่ออกไม่เป็นไรไหนลองว้ากใหม่สิไหนๆมันก็ได้อยู่หน้าเวทีแล้ว ก็เป็นแบบที่พี่ๆทุกคนเห็นนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะตั้งใจให้มันมากกว่านี้จะพยายามให้มากกว่านี้ไป ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อู้งานหรือเปล่าเนี่ย คุณครับ กลับบ้านได้แล้ว เสร็จงานแล้ว
ขอบคุณพี่กวางนะครับ <laughs> สามสิบยังไม่ได้ไม่ได้ ฟิกเพลงเลยครับว่าจะร้องเพลงอะไรบ้าง แต่ไปส่งเพลงไปแล้วเดี๋ยวรอดูนะ แล้วกับสิงห์เรคคอร์ด วันนี้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดทุกคนจะไปเรียนจะไปพบคุณครู คุณครูสอนร้องเพลงกันทุกคนครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าสิงห์เรคคอร์ดจะต้องแยกแยกแยกออกไม่ได้แยกหมายถึงแต่นั้นนะแยกครูสอนไงเพราะว่า เอส พี กับสิงห์มิวสิกเขาจะร้องเป็นลูกทุ่งอินดี้ใช่ไหมของสิงห์เรคคอร์ดเป็นสตริงก็เลยจะได้แยกครูกัน ครูครูที่สอนพวกเราสิงห์เรคคอร์ดพวกนี้จะเริ่มต้นเรียนพร้อมๆกันเรียน พี่ๆเขาจะเรียนเป็นกลุ่มอยู่ไปก็จะมีเรียนเป็นกลุ่มแล้วก็แยกเดี่ยวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะ
แม้จะไม่มีปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ เชื่อเถอะเรายังได้อยู่กับครอบครัว มีสุขภาพที่ดี ดูแลกันและกันคือสุขที่สร้างได้เอง และเราจะผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยกัน
ไปเคยเจอโฆษณาที่แบบ
เค เอฟ ซี อยู่กับคุณ
เกือบสองนาทีกว่า แบบอ้าวข้ามไม่ได้ด้วยนาที่แบบ
เค เอฟ ซี อยู่กับคุณ
เกือบสองนาทีกว่า แบบอ้าวข้ามไม่ได้ด้วย
แค่นั้นไหวปะ
สบาย
โห smart อะ
ยิ่งเรียนรู้ยิ่งพัฒนาตัวใช่
สบาย
โห smart อะ
ยิ่งเรียนรู้ยิ่งพัฒนาตัวใช่
กับชีวิต smart ของทุกคน
ต้องฝึกเรียนรู้ โชว์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย จะหนึ่งล้านหนึ่งแสนละ ก็ตั้งนานอะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มาขอบคุณพี่ๆทุกคน เอ้ยใคร ขอบคุณนะนอนนะ ขอบคุณเย้วเย้ว ชมพู่ขอบคุณทุกคนเลย นี้ไปก็ไปก็ขอบคุณนะครับ มา มาขอบคุณ ยังไงไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามเพลงเสียงอาการด้วย แล้วก็ทุกๆเพลงของค่ายสิงห์พวกเรานะครับ พวกเราตั้งใจคัดสรรงานคุณภาพขึ้นมานะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัย เอ้า ขอบคุณคุณอ้อมอายาด้วยครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับ ทุกคน พวกเราก็เต็ม ทำทุกอย่างเต็มที่ ทุกๆ เอ็ม วี ทุกๆ ทุกๆงานโฆษณาไม่ว่าอะไร พวกเราก็ตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณหนึ่งล้านวิวในวันนี้ที่ร่วมเดินทางมากับปายนะ แต่หน้าคอมปวดตามากเลยพักสายตาด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน รักและที่คิดถึงทุกคนเสมอครับ สำหรับวันนี้ฝันดีนะครับ ฝันดีทุกๆคนนะครับ อย่าลืมฝันถึงกันด้วยนะ อย่าลืมฝันถึงเสียอาการด้วยนะครับ